หัวข้อ special ของเราวันนี้นะครับหัวข้อ topic ใครที่กำลังตกเป็นมือที่สามไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรใดๆก็ตามครับแต่ความรักครับถ้าเราทำความเข้าใจกับมันเรารู้แหละว่าบางครั้งมันเป็นเรื่องที่ผิดแต่ก็ใช่ว่าเราจะถอนตัวออกมาได้ง่ายๆผมเป็นคนหนึ่งที่เคยเคยตกไปเป็นมือที่สามโดยไม่ได้ตั้งใจก็ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นเป็นปีเช่นกันก็มีความรู้สึกเข้าใจในจุดๆนี้ดีเข้าใจดีว่ามันเป็นแบบไหนมันมันมันรู้สึกอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับในความสุขที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราเป็นมือที่สามมันมีความทุกข์แอบแฝงอยู่แน่นอนมันไม่ได้สุขซะอย่างเดียวเลยมันจะทุกข์กับสุขอยู่ปนอยู่ด้วยกันตลอดเวลาวันนี้เขาอยู่กับเราเราจะมีความสุขแต่พอเขาจากเราไปความทุกข์จะเกิดขึ้นทันทีหรือแม้กระทั่งเราเห็นเขาโพสต์อะไรที่อยู่ด้วยกันหรือเขาไปด้วยกันไปทานข้าวกันหรือทำอะไรด้วยกันมีกิจกรรมร่วมกันก็ตามเราก็จะรู้สึกทุกข์ใจเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเราหลอกตัวเองและอีกอย่างหนึ่งที่มันสำคัญที่สุดครับมันคือการสร้างวิบากกรรมและเราจะพบเจอกับสิ่งสิ่งนั้นในอนาคตถ้าวันใดวันหนึ่งเราอยากมีความรักดีๆเราเลิกลากับเขาไปได้แล้วเราอยากมีความรักดีๆเราอยากเริ่มต้นมีชีวิตที่ดีสุดท้ายแล้วเราก็จะมีความรักที่ดีไม่ได้เพราะการกระทำสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราไม่ตัดสินใจอะไรให้มันเด็ดขาดนี่แหละไม่เอาความเป็นจริงเข้ามามันก็จะทำให้พอถึงจุดจุดหนึ่งพอเราจะเริ่มต้นมีชีวิตที่ดีก็จะโดนแบบนี้จะโดนวิบากกรรมกลับมาเล่นงานทันทีผมย้ำมาโดยตลอดว่าถ้าเราไม่ชอบให้ใครทำแบบไหนกับเราเราจะไม่ทำแบบนั้นกับใครแต่ถ้าเกิดว่าเรายังเป็นแบบนี้อยู่ถ้าเรายังไม่เอาชนะใจตัวเองไม่เดินออกมาจากจุดที่ผิดพลาดเราจะไม่สามารถที่จะมีครอบครัวที่ดีหรือมีความรักที่ดีตามจินตนาการหรือตามฝันที่เราอยากจะเป็นได้เพราะฉะนั้นวันนี้ครับมองความสุขตัวของตัวเองในอนาคตให้ได้ว่าการที่เราอยู่ตรงจุดนี้มันเหมือนเรากำลังเล่นอยู่ในโคลนตมมันจะมีความสุขเกิดขึ้นไม่ได้ถึงแม้ว่าเราจะสนุกสนานกับโคลนตมก็ตามแต่สุดท้ายแล้วโคลนตมมันก็ส่งผลเสียต่อเรามันก็ทำให้เราเปื้อนเปรอะมันมีทั้งความสุขและความทุกข์ผสมอยู่เราจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างถ้าเราอยากมีความรักที่ดีอยากที่จะตัดวิบากกรรมอยากที่จะทำให้ความทุกข์เหล่านั้นหายไปเราจะต้องเริ่มต้นเอาชนะใจตัวเองเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องก่อนถ้าเราไม่ตัดสินใจทำอย่างนั้นแน่นอนว่าอนาคตข้างหน้าเราก็จะยังไม่มีความสุขเกิดขึ้นสักทีเพราะเราได้ก่อกรรมสร้างเวรไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังตกอยู่ในวิบากกรรมแบบนี้ผมอยากแนะนำว่าให้เรามีสติให้มากๆให้คิดถึงความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเขาพูดดีเขาพูดนู่นนี่นั่นทำให้เรารู้สึกอ่อนไหวไปกับคำพูดนั่นคือสภาวะทางอารมณ์สภาวะทางความรู้สึกเราจะต้องให้สติให้เหตุผลอยู่เหนือทุกอย่างอย่าให้อารมณ์นำพาชีวิตให้เราลองมองคนที่เขาไม่รู้อินโนอิโนอีเนการที่เราไปอยู่แบบนั้นไปสร้างความสัมพันธ์แบบนั้นมันกำลังทำให้ครอบครัวเขาร้าวฉานนะแยกคนรักเขาออกจากกันนั่นเป็นการสร้างบาปอย่างมหันต์เลยแล้วถ้าเราเป็นแบบนี้แล้วเราจะไปคาดหวังความสุขจากความรักได้อีกอย่างไรในเมื่อเราไม่เข้าใจว่าความรักที่แท้จริงมันเป็นอย่างไรย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเราไม่ชอบให้ใครทำแบบไหนกับเรา เราจะไม่ทำแบบนั้นกับใคร เพราะฉะนั้นวันนี้สำคัญที่สุดคือการมีสติ ถ้าเรามีสติแล้ว มันจะตัดสินทุกๆอย่างได้เลย ทำไมหนูถึงเลิกไม่ได้ ทำไมหนูถึงออกไม่ได้ ทำไมหนูรู้สึกว่าผูกพัน ทำไมหนูรู้สึกว่ามันมีอะไรติดขัดบางอย่าง เพราะเราเอาชนะใจตัวเองไม่ได้ เรายอมรับความจริงไม่ได้ เรายอมรับความเจ็บปวดไม่ได้ เพราะเราเห็นแก่ตัวเราอยากได้คนรักของเขามา นั่นแหละครับ เราเอาชนะกิเลสตรงนั้นให้ได้ เอาชนะความเห็นแก่ตัวตรงนั้นให้ได้ และเราจงภูมิใจว่าเราได้ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง ทำในสิ่งที่เราควรทำ ทำในสิ่งที่เราต้องทำไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่งสุดถึงแม้เขาจะเลิกกันก็ตาม สุดท้ายเราก็จะโดนกระทำแบบที่เรากระทำกับคนอื่น เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ถ้าเราได้ฟังคลิปนี้ ถ้าใครหลายๆคนที่ผ่านมาเห็น และกำลังตกเป็นมือที่สามโดยที่ไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ดี จงตัดสินใจแก้ไขและเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อทำให้ตัวเองมีความสุขเกิดขึ้น และหลังจากนี้ชีวิตเราจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นความทุกข์มันจะหายไป เราจะเห็นว่ามันเหมือนกับว่าความมืดมนมันจางหายออกไปแล้ว เพราะเราเอาตัวเองออกจากวิบากกรรมแห่งความทุกข์ เอาตัวเองออกจากนรก มันเป็นนรกอีกขุมหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องตายเราก็ได้เจอ เพราะมันทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลาครับ จุดไฟเผาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าบางครั้งบางอารมณ์มันจะมีความรู้สึกดีเกิดขึ้น มันเป็นแค่ความรู้สึกดีแค่มันเล็กน้อย เราหลอกตัวเองครับ มันไม่ใช่ความรู้สึกดีหรือความรักที่แท้จริง เราเพียงแค่หลอกตัวเองว่ามันดีแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จงมองให้เห็นด้วยสตินะ แล้วเราจะรู้ว่าการที่เราตัดสินใจเอาชนะใจตัวเองได้ มันเป็นทางเลือกหรือทางออกที่ดีที่สุดแล้วนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถทัก inbox เข้ามาในเพจได้ ไม่ว่าปัญหาของความรักของเรากำลังเผชิญปัญหารูปแบบไหนอยู่ จะได้รับคำปรึกษา จะได้รับการแก้ไข โดยใช้ศาสตร์ทางศาสนา จิตวิทยา และวิทยาศาสตร์ รวบรวมกันอยู่ในที่นี่ที่เดียวเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลย จนกว่าชีวิตเราจะดีขึ้น หรือแม้กระทั่งดีขึ้นแล้ว มีปัญหาภายหลังยังสามารถทักเข้ามาปรึกษาได้อีก จ่ายเพียงครั้งเดียว สามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถทัก inbox เข้าไปในเพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับ